อัญชลี วันทา อาภิวาท ลงแทบบาท พุทธองค์ ผู้ทรงสอน สมพระธรรม นำหนุน อันสุนทร พระสงฆ์จร เจริญวัด สิ้นวัตตา ข้าขอน้อม นำไตรรัตน์ อุบัติเสียร พระสงฆ์เวียน รักธรรมวัตร ตามศรัทธา โปรดสงเคราะห์ ส่องใจ ให้ดวงตา เห็นธรรมา พิสมัย พ้นภัยเทอญ น้อมอัญเชิญ พระไตรปิฎก ยอยกแจ้ง สอนถ้วนแล้ว สิ้นเคลือบแคลง สิ้นสงสัย สวมศรัทธา คุณพระรัตนตรัย เป็นหลักชัย แห่งชีวิต ตราบนิพพาน ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัย กราบถวายความเคารพแด่หลวงพ่อ พระราชวชิรธรรมภานีประธานสงฆ์ วัดปัญญานันทาราม ท่านพระอาจารย์ พระมหาเฉลิมปิยทัสสีด็อกเตอร์ เจ้าอาวาส พระมหาสมพงษ์กันตธรรมโม เจ้าคณะตำบลคลองหก ขอโอกาสคณะสงฆ์ สามเณร แม่ชี วัดปัญญานันทาราม ธรรมสวัสดีสหธรรมิกทุกท่าน ข้าพเจ้า เตปิตะกะโคสิกา นางสาวธิดารัตน์ทิพย์เจริญ เป็นผู้นำ เป็นผู้ทำหน้าที่สาธยายธรรม จากพระไตรปิฎกก่อนเทศนาดังนี้ พระไตรปิฎกเล่มที่สิบห้า พระสุตตันตปิฎกเล่มที่เจ็ด ฉบับมหาจุฬา สังยุตตนิกาย สคาถวรรค สัปปสูตร ว่าด้วย มารแปลงกายเป็นพญางู ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวัน สถานที่ให้เหยื่อกระแต เขตกรุงราชคฤห์ สมัยนั้น พระผู้มีพระภาคประทับนั่งในที่กลางแจ้ง ในราตรีอันมืดมิด และฝนกำลังตกประปรายอยู่ ครั้งนั้น มารผู้มีบาปต้องการจะให้ความกลัว ความหวาดสะดุ้ง ความขนพอง สยองเกล้า เกิดขึ้นแก่พระผู้มีพระภาค จึงแปลงกายเป็นพญางูใหญ่ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ พญางูนั้นมีกายเหมือนรำเรือใหญ่ ที่ขุดด้วยซุงทั้งต้น มีพังพานเหมือนเสื่อลำแพนผืนใหญ่ สำหรับปูตากแป้งของช่างทำสุรา มีในตาเหมือนถาดสำริดใบใหญ่ของพระเจ้าโกศล มีลิ้นแลบออกจากปากเหมือนสายฟ้าแลบในขณะที่เมฆกำลังกระหึ่ม มีเสียงหายใจเข้าหายใจออกเหมือนเสียงสูบของช่างทองที่กำลังพ่นลมอยู่ฉะนั้น ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบว่านี้คือมารผู้มีบาปจึงตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่า มุนีใดอาศัยเรือนว่างอยู่ มุนีนั้นสำรวมตนได้แล้ว เขาสละความอาลัยในอัตภาพนั้นเที่ยวไป เพราะการสละความอาลัยในอัตภาพแล้วเที่ยวไปนั้นเหมาะสมแก่ผู้เช่นนั้น สัตว์ที่สัญจรไปมาก็มากสิ่งที่น่ากลัวก็มากอนึ่งเหลือบและสัตว์เลื้อยคลานก็ชุกชุม แต่มหามุนีผู้อยู่ในเรือนว่างไม่หวั่นไหวเพราะสิ่งที่น่ากลัวเหล่านั้นแม้เพียงขนลุกถึงแม้ท้องฟ้าจะแตกแผ่นดินจะไหวสัตว์ทั้งหลายจะสะดุ้งกลัวกันตามก็ก็ตามที ถึงแม้หอกจะจ่ออยู่ที่อกก็ตามเถิดพระพุทธเจ้าทั้งหลายก็ไม่ทรงป้องกันตัว ครั้งนั้นมารผู้มีบาปเป็นทุกข์เสียใจว่าพระผู้มีพระภาคทรงรู้จักเรา พระสุคตทรงรู้จักเราจึงหายตัวไปณที่นั้นเอง สัปปสูตรจบ สุปฏิสูตรว่าด้วยการบรรทม ข้าพเจ้าได้สดับมาอย่างนี้ สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณพระเวฬุวันสถานที่ให้เหยื่อกระแตเขตกรุงราชคฤห์ ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคเสด็จจงกรมอยู่ในที่กลางแจ้งเกือบตลอดราตรี ในเวลาใกล้รุ่งแห่งราตรีทรงล้างพระบาทแล้วเสด็จเข้าพระวิหารทรงสำเร็จสีหไสยา โดยพระปรัศเบื้องขวาทรงซ้อนพระบาทเหลื่อมพระบาทมีพระสติสัมปชัญญะทรงทำความหมายรู้ที่จะเสด็จลุกขึ้นไว้ในพระทัย ครั้งนั้นมารผู้มีบาปเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับแล้วได้กราบทูลพระผู้มีพระภาคด้วยคาถาว่า ท่านหลับหรือทำไมท่านยังหลับอยู่เล่า ท่านหลับเหมือนตายเชียวหรือ ท่านหลับโดยคิดว่าเราได้เรือนว่างอย่างนั้นหรือ เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วทำไมท่านยังหลับอยู่เล่า ครั้งนั้นพระผู้มีพระภาคทรงทราบทรงทราบว่า นี้คือมารผู้มีบาปจึงตรัสกับมารผู้มีบาปด้วยพระคาถาว่า ผู้ไม่มีตัณหาดุจตาข่ายซึ่งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆที่จะนำไปสู่ภพไหนๆถึงหลับอยู่ก็ชื่อว่าตื่น เพราะอุปธิทั้งปวงสิ้นไป เรื่องอะไรของท่านในเรื่องนี้เล่ามาร ครั้งนั้นมารผู้มีบาปจึงหายตัวไปณที่นั้นเองสุปฏิสูตรจบ ท้ายที่สุดนี้ขออานิสงส์แห่งการตั้งใจสดับพระไตรปิฎกจงบังเกิดเป็นสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคลแด่สาธุชนทุกท่านดังนี้ ขอเดชะพระธรรมรัตน์ขอเดชะพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขอเดชะพระธรรมรัตน์กำจัดพาลให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆรัตน์กำจัดโรค ให้เสื่อมโศกสืบชนจนสมไข ขอเดชะพระไตรรัตน์กำจัดภัย เจริญชัยเจริญสุขทุกท่านเทอญนมัสการคณะพระอาจารย์นมัสการพระคุณเจ้าธรรมสวัสดีเจ้าค่ะ
ที่จบไป